สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART ดวงผู้ชายที่เกิดวันพุธ ดวงผู้ชายที่เกิดวันพุธ อุปนิสัย ดาวแห่งราศีชีวิตของคุณนั้นมีพลังแห่งการโลดแล่น สร้างสรรค์ มุ่งมั่นไปยังจุดมุ่งหมาย มุ่งหมายของชีวิต เป็นคนที่เรียนรู้จากการศึกษาและการวิเคราะห์ของตัวเอง จึงมีความเชื่อมั่นตามหลักการและเหตุผล อารมณ์ของผู้ชายที่เกิดวันพุธเต็มไปด้วยความฝันและการเดินอย่างมั่นคงไปสู่ความสำเร็จด้วยมันสมอง ด้วยพลังของตัวเอง ทิฏฐิและมั่นใจในตัวเองจนบางครั้งก็อยากจะเตือนให้คุณระวังตัวเองไว้บ้าง เพราะยามที่คุณเป็นเจ้าของกิจการ หรือมีตำแหน่งใหญ่โตชอบการเสี่ยงหรือว่าการลงทุนต่างๆ เพราะเชื่อมั่นว่าการลงทุนและการกล้าตัดสินใจก็มักจะนำความสำเร็จมาให้คุณอยู่เสมอ รักษาสมบัติมรดกที่ได้รับไว้ไม่ค่อยจะได้ คนที่เกิดในวันพุธจึงต้องเริ่มต้นชีวิตตั้งแต่วัยเยาว์ด้วยการแสวงหาด้วยความสามารถของตัวเอง มีความสามารถและการออกความคิดเห็นได้แทบทุกเรื่อง เป็นคนรอบรู้ และเป็นคนที่ฉลาด ใครคิดจะคดโกงผู้ชายในวันพุธก็ต้องคิดให้ดีนะครับ มิฉะนั้นเขาจับคุณได้แน่นอน เมื่อตอนเล็กเป็นคนที่เกิดมาท่ามกลางความสมบูรณ์ทางกายภาพ หรือว่าไม่อดไม่อยาก แต่เป็นคนขาดความรู้สึกอบอุ่น คุณจึงเป็นคนเจ้าชู้และชอบแสวงหา หรือมักจะเป็นคนที่มีนิสัยซุกซนตามแฟชั่นของผู้ชายทั่วไป เมื่อมีฐานะดีและมั่นคงจากพลังแห่งดวงดาว จะเห็นชัดว่าผู้ชายที่เกิดวันพุธเป็นคนที่สุขุมลึก และเป็นคนเจรจาอย่างกระจ่างชัด จนคนรอบข้างหรือว่าคนร่วมหารือไม่สามารถคัดค้านได้ มักจะมีความคิดที่เป็นอิสระ แต่สามารถนำไปปฏิบัติแล้วเกิดผล ดวงกับมันสมองของผู้ชายในเกิดวันพุธดี จึงมีความชำนาญด้านใดด้านหนึ่งเฉพาะตนอย่างแน่นอน ทำนายได้ว่าผู้ชายที่เกิดวันพุธจะเป็นคนอดทน และเป็นคนต่อสู้บากบั่น แต่ใจน้อยบ่อย อย่างเงียบจนสงัดนัก คนรอบข้างเขาจะเอาใจคุณยาก และอย่าพูดวกวนจนน่ารำคาญมากนัก เพราะไม่ใช่ทุกคนไปที่จะยอมรับคำแนะนำของคุณ จึงต้องรู้จักในการเลือกคุยหรือสนทนากับใครก็ตาม มีเพื่อนดูเหมือนมาก แต่หาระดับการจริงใจได้น้อยมาก สิ่งที่คุณจะต้องแก้ไขบ้างก็จะต้องคงจะเป็นเรื่องของอารมณ์ที่กดดัน และเก็บสะสมด้วยความร้อนรุ่ม ผู้ชายวันพุธข้างนอกอ่อนโยน แต่ภายในจะเร่าร้อน และชิงชังรุนแรง ถ้าเป็นไปได้ก็ให้แก้ไข มิฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่เครียดไปตลอดชีวิต การงาน ผู้ชายที่เกิดวันพุธเป็นคนจริงจังและต่อสู้ การทำงานของคุณไม่ว่าจะก้าวไปทางไหนก็ตาม คุณจะมีแผนที่มั่นคง และเป็นคนที่ไม่ชอบเสียเวลาทำอะไรก็ตามฟรีๆ โดยเปล่าประโยชน์ โดยพลังของความคิดและดวงดาวของคุณ เป็นคนที่ไม่ชอบทำงานในระบบที่มีกรอบมากนัก ชอบทำงานที่เกี่ยวกับเครื่องมือที่มีความทันสมัย หรือว่ามีการปรับปรุงวิธีการทำงานให้สากลอยู่เสมอๆ บางครั้งคุณดูเหมือนว่าชอบงานสบายสบายเบาๆ แต่ในความเป็นจริงคุณเป็นคนใช้ความคิดทางสมองด้วยความเงียบสงบ แล้วสั่งรวยทุกครั้งเช่นเดียวกัน งานที่มีหน้ามีตาในสังคมหรือว่างานที่คู่แข่งขันทำไม่ได้เหมือนคุณ คุณจะพอใจและพยายามที่จะพัฒนาจนไปไกลคู่แข่งขันตาม ไม่ติด ฝุ่นเลยทีเดียว เป็นคนชอบริเริ่ม การก่อสร้างการออกแบบการคิดแบบต่างๆ เป็นงานที่คุณถนัด โดยส่วนมากผู้ชายที่เกิดวันพุธจะเป็นคนชอบคนเก่ง และชอบคนฉลาดที่จะเลือกมาร่วมทำงาน เพราะคุณเป็นคนที่รำคาญการอธิบายกับคนที่สมองว่างเปล่า แล้วมาทำงานด้วยกัน จึงมีปัญหาในการทำงาน หากเป็นการทำงานร่วมกันในรูปแบบบริษัท หรืองานที่รับผิดชอบเป็นทีม หากสรุปลักษณะการงานและอาชีพของผู้ชายที่เกิดวันพุธ แล้วเราก็จะเห็นได้ว่าชอบงานอิสระ งานด้านธุรกิจการลงทุน หรืองานค้นคว้าสิ่งใหม่ทางวิทยาศาสตร์ งานที่เกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนลึกลับ จะคลี่คลายได้เร็วเพราะคุณมีพรสวรรค์ด้านการสังเกตอย่างชัดเจน เป็นคนที่ชอบการลงทุนกล้าเสี่ยงกล้าตัดสินใจ แต่ไม่ใช่เสี่ยงแบบตามเขาไป ฮิตทางไหนไปทางนั้นแบบนี้ แต่เป็นคนที่มีข้อมูลรอบข้างมาก เพราะศึกษาแล้วเมื่อถึงเวลาก็จะกดรีโมททันที หากเป็นข้าราชการก็จะชอบทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง หรือว่ามีการโยกย้ายอยู่เสมอๆ เพราะดวงของคุณนั้นสำหรับผู้ชายที่เกิดวันพุธ ดาวชีวิตมันจะจรและอยู่ไม่ติดที่เหมือนกัน ชัดเจนตามลักษณะงานของผู้ชายที่เกิดวันพุธนั้นก็คือ ต้องเป็นงานที่อิสระมีความสุขในการทำงาน และได้มีโอกาสนำความคิดและการเสนอแนะของคุณไปปฏิบัติบ้าง จึงทำงานได้อย่างมีความสำเร็จ หากเป็นเจ้าของธุรกิจโรงงานและการลงทุนก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการลงทุน ระดับต่างประเทศหรือสากลเลยทีเดียว ความรัก ผู้ชายที่เกิดวันพุธจะเป็นคนที่ดิ้นรนเรื่องชีวิตคู่มากเป็นพิเศษ ในความหมายตรงนี้ก็คือเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องความรักและความใคร่ในการครองเรือนพอๆกัน โดยดวงดาวของพื้นชะตาชีวิตคุณเป็นสิ่งหนึ่งที่ขอยืนยันได้ว่า คุณเป็นคนมีเสน่ห์ทั้งในด้านความสามารถ ความเป็นผู้นำทางด้านความคิด การโน้มน้าวจิตใจ ของผู้หญิงสำหรับผู้ชายที่เกิดวันพุธนับว่าเยี่ยมมากเลยทีเดียว โดยปกติผู้ชายที่เกิดวันพุธจะมีสองสไตล์แห่งความรัก แบบแรกจะเป็นคนสนุกสนานและพูดจาด้วยอารมณ์แห่งความรัก ที่เขย่าหัวใจอย่างไร อย่างโรแมนติก แบบที่สองเป็นคนนิ่งๆขรึมๆ ดูภายนอกมีมาดเป็นผู้ใหญ่ หรือว่าคนเครียดด้วยซ้ำไป แต่ในหัวใจเป็นคนนิยมเรื่องความรักและความใคร่แบบเงียบๆ มีฟอร์มของตัวเอง ความทรนงและเป็นคนมีเกมกับความรัก ทำให้เป็นคนที่ทุ่มเทในเรื่องของความรัก และตามใจอารมณ์มากจนเกินไป ทำให้ผู้ชายที่เกิดในวันพุธเป็นคนมักมาก หรือว่าสองใจขึ้นไป กว่าคุณจะเลือกใครสักคนมาเป็นคู่ชีวิต คุณจะคัดแล้วคัดอีก แบบใกล้ชิดกันแค่ไหน แต่หากหัวใจคุณไม่มั่นใจ อย่าหวังว่าการแต่งงานจะเกิดขึ้นจากชายผู้ชายที่เกิดวันพุธนี้คนนี้โดยเด็ดขาด ชอบผู้หญิงที่ริมฝีปากสวย และดวงตาใสสว่าง เป็นผู้หญิงฉลาด แต่ต้องรู้จักกาลเทศะ เพราะผู้ชายวันพุธเป็นคนที่ยังนิยมวัฒนธรรมแบบเต่าล้านปี อย่างแน่นเหนียวเหนียวแน่น ที่ว่าผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลังและเป็นภรรยาต้องยกย่องสามีเสมอ ซึ่งดูเสมือนว่าเป็นการเห็นแก่ตัวแต่ก็ต้องทำใจ หากคุณรักผู้ชายที่เกิดวันพุธ เพราะนี่เป็นอิทธิพลของดวงวันเกิดของเขาจริงๆ ผู้ชายที่เกิดวันพุธก็มักจะพบเจอเนื้อคู่ที่มีอาชีพอยู่ในแวดวงนักธุรกิจ การค้าขาย นักเดินทาง พยาบาลครูบาอาจารย์ คนในเครื่องแบบ การท่องเที่ยวหรือนักโบราณคดี จะเหมาะสมกับเส้นทางชีวิตคู่ของคุณมากทีเดียว อารมณ์รักของผู้ชายที่เกิดวันพุธ เป็นคนชอบการเล่นเกมในความรัก ชอบยั่วเย้า และลองใจจนบางครั้งก็ทำให้เกิดการเข้าใจผิดได้ง่ายๆ ระวังผู้ชายที่มีเสน่ห์และชอบการถูกเอาอกเอาใจ ใจอ่อนง่ายโลเล จนบางครั้งในเรื่องของอารมณ์ความรักของคุณก็มักจะไม่มีเหตุผล เป็นคู่ทุกข์แห่งชีวิตคู่ที่ดี แต่เจ้าอารมณ์และชอบการเปลี่ยนแปลงบรรยากาศแห่งความรักอยู่เสมอ อ่อนไหวและหูเบาง่าย ระวังความรักจะพัง เพราะมือที่สามใกล้ตัวคุณ ลักษณะเนื้อคู่ ผิวพรรณและหน้าตาแม้จะเป็นส่วนประกอบของผู้ชายทุกคนที่มีรสนิยมในการจะเลือกใครสักคนมาเป็นมารดาของลูกก็จริง แต่ยกเว้นสำหรับผู้ชายที่เกิดวันพุธ เพราะโดยส่วนมากสำหรับคุณจะเป็นคนที่ผ่านความรักและโต้คลื่นโต้แรงรักมามากพอสมควร ด้วยความรักของคุณเป็นการตัดสินใจสำหรับการครองเรือน ที่คุณคิดวางแผนระยะยาวมั่นคง คุณจึงสะสมคะแนนสำหรับคนที่เลือกมาเป็นเนื้อคู่ เป็นสถิติทดสอบไว้ในใจของคุณเสมอ ผู้ชายที่เกิดวันพุธจะชอบผู้หญิงเด็ดเดี่ยว ไม่ดุไม่แข็งกร้าว แต่เป็นคนชัดเจนมีความเป็นตัวของตัวเองลงตัวและพอดี ที่สำคัญเป็นผู้หญิงที่มีความเป็นแม่บ้าน หรือดูแลเรื่องภายในบ้านได้เป็นอย่างดี จึงจะเยี่ยมสำหรับ คุณ ภายนอกคุณดูเหมือนเป็นผู้ชายหัวตะวันตก แต่ภายในใจคุณเป็นผู้ชายเนี้ยบแบบตะวันออกโบราณ คู่ชีวิตของคุณจึงมีลักษณะผู้หญิงที่พร้อมจะเคียงข้างในการสร้างอนาคตกันได้ในทุกสภาวะ คุณจึงตัดสินใจ มักจะมีคนกล่าวว่าผู้ชายที่เกิดวันพุธมีแฟนนับไม่ถ้วน แต่มีภรรยาที่มั่นคงและยกย่องเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ชอบคนรูปร่างไม่อวบมากเกินไป และเป็นคนที่มั่นคง และมีในเหตุผลในการเจรจา มักจะให้ผู้หญิงที่คุณหมายตาเลือกหรือแสดงความคิดเห็น เพื่อคุณจะได้ทดสอบแนวความคิด ผิวของเนื้อคู่ส่วนใหญ่จะเป็นคนผิวขาว หรือเป็นคนผิวสองสี ไม่ชอบผู้หญิง ดำตับเป็ดอย่างแน่นอน อายุของเนื้อคู่ของคุณไม่เท่ากัน ก็ต้องน้อยกว่าอย่างต่ำสามปีขึ้นไป จะอยู่กันอย่างยืดยาวลงตัว จะพบกับคู่ครองตามเส้นทางกามเทพโดยไม่คาดฝัน เพียงแต่เฝ้ามองหรือรู้จักกันตั้งแต่เล็กหรือคนใกล้บ้านก็มี แล้วในที่สุดก็ตัดสินใจขอแต่งงานอย่างฉับพลัน บางคนพบกันเพราะการงานหรือว่าข้อขัดแย้ง แล้วมันแปรผันกลายเป็นความรักและคู่ชีวิตในที่สุด และนี่ก็คือลักษณะเนื้อคู่ของชายที่เกิดวันพุธ ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ